รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับรอบ Survival
ก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสได้แก้มือครับผม แล้วก็เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่จะเข้าไป final ครับผม
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมเหรอ มันก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่านิดหน่อยครับ ก็พยายามทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถนะครับ
ก็รู้สึกให้เราได้ไปแก้ตัวนะครับในรอบ Survival เพื่อไป Final ครับผม
ส่วนตัวตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยครับ
ก็รู้สึกว่ารอบนี้เราต้องมาครับ เพราะว่าถ้าไม่มาก็กลับไวอ่ะก็ต้องมาแหละ ก็ได้แก้มือด้วยครับ รอบนี้ก็จะเอาคืนจากรอบก่อนครับ
ส่วนตัวตื่นเต้นไหมสำหรับเอง
ก็มีบ้างครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยๆนะไฟตามเชียร์นะครับ
ก็รู้สึกดีครับ ได้เล่นต่อครับผม
ตื่นเต้นไหมส่วนตัว
แอบตื่นเต้นแล้วก็ชิลนิดนึงครับ แต่ก็ตื่นเต้นแล้วก็ชิลนิดนึงครับ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ชิลนิดนึง
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับ ในรอบกลุ่มนี้
ตื่นเต้นอะไรไม่ได้ลง
เอามันก็ต้องตื่นเต้นสิ ไม่ได้ลงก็ต้องตื่นเต้น
มั่นใจไหมสำหรับกับน้อง
ครับน้องๆก็มั่นใจครับ มั่นใจอยู่แล้ว